สาม
ไปหามาแหละ
พยายามผิด
แล้ว
ปัญญาน่ะ
พยายามผิด
เออลุงพาไปเลยแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
บ่มีแผนนี่ไปขอเฮ็ดอะไรมันต้อง
ท่านผู้ชมที่เคารพเอ้ย
มันต้องมีแผน
มื้อนี้นั้นพากันมากินข้าวป่าอยู่ภูผาด่าง และก็น้องนุ่งลูกหลานกลุ่มอาสานำเที่ยวภูผาด่างเขาปิ้งปลาเนียนมะเขือตำมักทั่วมีแต่แนวแซ่บๆเกิดมาไม่เคยกินแซ่บป่านนี้เลยมื้อนี้ก็พากันถือโอกาสประชุมเด้อเอ่อก็ว่ามาตั้งแต่ว่าอุทยานเพิ่นอนุญาตให้จัดพื้นที่สำหรับกางเต็นท์นอนนักท่องเที่ยวมาโลดเด้อพี่น้องเด้ออันที่สองก็ยังขาดเรื่องปรับภูมิทัศน์เฮาสิบ่เอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเฮาสิเอาให้กลมกลืนกับธรรมชาติแต่ว่าเฮาสิปลูกไอ้กกไม้กกตอกหญ้ายังให้มันงามเอาพอเป็นจุดเช็คอินนะนะอันที่สามก็เรื่องที่เฮาจะนำแผนพัฒนาภูผาด่างเข้าไปสู่ในระดับจังหวัดเรื่องเหล่านี้ก็มีผู้มาช่วยเหลือหลายคนครับอันที่คลิปที่ผมเว้าน่ะท่านที่ผมจะส่งไปให้น่ะก็รับรู้อยู่แล้วครับอันขออนุญาตครับ
มาแล้ว
การท่องเที่ยวสิเอาเฉพาะภูผาด่างบ่ได้ต้องเอาภูผาขามนำก็เลยการเป็นการเที่ยว
ครบวงจร
สอง สองสองผาคือผาด่างกับผาขามแล้วพอเอิญหมู่บ้านอันนี้นะมันเป็นห้วยยางกับห้วยหีบก็เลยเป็นการเที่ยวสองห้วยห้วยเที่ยวสองห้วยเที่ยวสองผาครับแล้วก็บูรณาการเข้ากับสี่ธรรมธรรมะธรรมชาติวัฒนธรรมอารยธรรมส่วนการที่เสียมานอนนี่โปรแกรมนี่นะถ้าโปรแกรมที่หนึ่งถ้าคนนั้นนะอยากเอาแค่มาถ่ายรูปกินกาแฟกะบ่ต้องไปใส่กะเลาะน้ำมูนี่กะพอแต่ถ้าคิดว่าอยากจะขึ้นไปภูผาด่างไปกลับมาก็ได้หรือสิไปภูผาขามขึ้นเส้นนั้นไปกลับก็ได้หรือใจถึงอะไร ขอ มาภูผาด่างขึ้นไปสุดย่างไปฮอดภูผาขามแล้วก็ตัดป่าไปนี่กะก็ได้คือกัน
เอิญเอิญชื่อที่ไอ้หินปากจระเข้หินอย่างกับว่า
อ๋อเออในภูผาด่างนี่
มีภูพระดังมี
มีหินจระเข้
ปากจระเข้บ่ต้องไป
มีหินปากจระเข้มีเอ่อ
อ่า
เอ่อช้าง
ปากขี้โกะเออ
อ่าแล้วก็มีไอ้ปากปากจระเข้ช้างหัวช้างแล้วก็มีไดโนเสาร์
เออ เออ
แล้วก็มีภาพเขียนสี
โบราณ
โบราณก่อนประวัติศาสตร์
น่านะ
ลึกลับมากกว่านี้อีกครับแล้วก็แมลงต่างๆเนาะ
ครบ ประตูแมลง
ส่วนส่วนผาผาขามมีประตูมิติกาลเวลาแล้วก็ทั้ง
ผีเสื้อ นก น่านะ
มีคนเฝ้าเด้
ผาขามกับผาด่างมี
เขียนสี
คนเฝ้าเด้คนเฝ้าเด้
ดอกไม้นามพระราชทาน
หินเฝ้าเด้หินเฝ้า
อะไร
ประตู
หินแอหน้า
อ๋ออยู่ภูผาขามน่ะมี
หน้า
มีหินใบหน้ายักษ์ซึ่งเขาก็จะเรียกว่าเจ้าปู่เนาะแต่เจ้าปู่อันนี้นะชื่อเพื่อนอลีชื่อเจ้าปู่ศิลานะ
เทียบกับโมอายผู้ใด
เออ
เทียบได้ว่าเป็นโมอายแห่งภูพานเนี่ยนะ
ของ ภู
อ่า
บ่มีผู้ใด
ผู้ด่าง
เออ
คือ
ภูผาขาม
ภูผาขาม
โมอายแห่งภูผาขามครับ
อืม
ส่วนเพราะฉะนั้นหนาวนี้ตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสาม
อ่า
กางเต็นท์
ตุลาคมเป็นต้นไปนี่ขอเชิญคนทั้งเมืองไทยต่างประเทศยกเว้นดาวอังคารให้มาท่องเที่ยวป่าภูผาด่างมา
มาสัมผัส มาสัมผัสธรรมชาติ มาสัมผัสเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ
ได้หมด
ได้หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างครบ
อ่า แล้วชาวชมอ่ากลุ่มอาสานำเที่ยวภูผาด่าง ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยใจ รับรองว่าสิบ่ให้ท่านผิดหวัง
อืม
ริ้นไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม มดบ่ให้กัด ยกเว้นอย่างเดียวซุมเจ้าอย่ามายิกแขนน้อยซุมก่อยเพราะว่าพวกนี้นะเป็นคนใจอ่อนมักคนไว I love you ผาด่าง
I love you
ผาด่าง
I love you I love you
เยี่ยมมาก โอ้ยว่าผมมีเออมีอ้าเนาะ
ภาษาเขมรด้วย ภาษา